กลายเป็นประเด็น Talk of the Town ที่ทำเอาหลายคนต้องกลับมากางแผนที่ดูอีกครั้งครับ เมื่อภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงล่าสุดจากหน่วยงานอิสระ กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดตัวว่า ชายแดนลาวกัมพูชาที่เคยดูเหมือนจะสงบ กลับกำลังคุรุ่นไปด้วยกลิ่นอายของความขัดแย้ง พฤติกรรมของกัมพูชาถูกตั้งข้อสังเกตอย่างหนักจากนักวิเคราะห์ความมั่นคงทั่วอาเซียนว่ากำลังใช้ยุทธวิธีป่วนเพื่อนบ้านแบบไม่เกรงใจใคร หลายคนตั้งข้อสังเกตแบบเจ็บแสบว่า หรือนี่จะเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่ว่า สู้ไทยไม่ได้ เลยขอไปลงที่ลาวแทน เพราะภาพที่ปรากฏออกมาทางช่องสัญญาณดาวเทียม มันไม่ใช่แค่การขยับเขตแดน หรือการทำไรเลื่อนลอยธรรมดา แต่มันคือการตัดถนนยุทธศาสตร์ที่เสริมฐานรากด้วยหินคลุกและยางมะตอย พุ่งตรงเข้าสู่ดินแดนลาว พร้อมกับการตั้งฐานทหารชั่วคราวประชิดจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือความเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น แต่มันคือภาคต่อของมหากาพย์การรุกคืบที่กัมพูชาทำมาตลอด วันนี้เราจะมาเจาะลึกยุทธวิธีเขมรป่วนลาว ว่าเขามีแผนการซ่อนเร้นอย่างไร และทำไมครั้งนี้ฝั่งลาวถึงดูเหมือนจะไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างให้ใครมาปั่นหัวอีกต่อไป หากจะเข้าใจความคุรุ่นในปัจจุบัน เราต้องย้อนเข็มนาฬิกากลับไปดูวีรกรรมที่เป็นแผลเป็นฝังลึกในปี 2017 บริเวณพื้นที่ห้วยตะเหมาในแขวงอัตตปือทางตอนใต้ของลาวครับ จุดนี้คือบทเรียนราคาแพงที่รัฐบาลและกองทัพลาวไม่มีวันลืม ในตอนนั้นกัมพูชาเริ่มส่งเครื่องจักรกลหนักและหน่วยทหารช่างเข้ามาขุดถนนล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยที่ลาวถือครอง ตามแผนที่ยุคอาณานิคม ฝ่ายลาวในเวลานั้นพยายามใช้หลักการทูตนำการทหาร เน้นการประนีประนอมตามกรอบอาเซียน โดยส่งทหารพรานและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไปเฝ้าดูสถานการณ์และเจรจาเพียงแค่ 30 นายเท่านั้น เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่คุยกันระดับท้องถิ่นได้ แต่กัมพูชาภายใต้การวางแผนของฮุนมาเนตซึ่งดำรงตำแหน่งทางการทหารระดับสูงในขณะนั้น กลับแสดงพฤติกรรมที่ทั่วโลกต้องจับตามอง เขาไม่เลือกวิถีทางการทูต แต่เลือกใช้ยุทธวิธีที่หลายคนเรียกว่าหมาหมู่ โดยการสั่งเคลื่อนกำลังพลจากส่วนกลาง และหน่วยรบพิเศษกว่า 5,000 นาย พร้อมอาวุธหนักชุดใหญ่ ทั้งรถถัง T-55 รุ่นปรับปรุงใหม่ และเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM21 เข้าประชิดพรมแดนทันที นี่คือยุทธวิธีป่วนด้วยแสนยานุภาพที่ชัดเจนที่สุด เป็นการใช้ความได้เปรียบเรื่องจำนวนและอาวุธหนัก เข้าข่มขู่บีบให้ทหารลาวที่มีเพียงหยิบมือ ต้องถอยออกมาเพื่อเลี่ยงสงคราม และเมื่อทหารลาวถอย กัมพูชาก็รีบเสียบแทนที่ ปักธงและสร้างเพิงพักทหารแสดงความเป็นเจ้าของหน้าตาเฉย พฤติกรรมแบบนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่ยากจะประสาน และทำให้ลาวเริ่มรู้ซึ้งว่า การคุยกับเพื่อนบ้านรายนี้ ต้องมีไม้แข็งเตรียมไว้เสมอ คำถามที่นักวิจารณ์หลายคนตั้งไว้คือทำไมต้องเป็นลาว นี่คือประเด็นที่เราต้องวิเคราะห์ให้ลึกถึงปมด้อยเชิงยุทธศาสตร์ครับ ประโยคที่ว่าสู้ไทยไม่ได้ เลยมาลงที่ลาว มีมูลความจริงในเชิงภูมิรัฐศาสตร์อย่างน่าสนใจ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชามีข้อพิพาทชายแดนกับไทยหลายจุด โดยเฉพาะกรณีปราสาทพระวิหารที่เคยมีการปะทะกันด้วยอาวุธหนัก แต่กองทัพไทยแสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบที่สูงกว่า ทั้งระบบการควบคุมบัญชาการที่ทันสมัย และกองทัพอากาศที่กัมพูชาเกรงขามอย่างที่สุด ทำให้การรุกคืบพรมแดนด้านที่ติดกับไทยกลายเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปสำหรับพนมเปญ กัมพูชาจึงตัดสินใจเบนเข็มความทะเยอทะยานไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งเป้าไปที่ลาวแทน เนื่องจากลาวมีกำลังพลประจันการน้อยกว่ามาก และเศรษฐกิจของลาวยังต้องพึ่งพาทางผ่านสินค้าจากประเทศรอบข้าง การที่กัมพูชาเลือกป่วนลาว จึงดูเหมือนเป็นเกมที่คุ้มค่ากว่า ในการขยายอิทธิพลทางบก ยึดพื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ และควบคุมจุดยุทธศาสตร์ริมแม่น้ำโขง นี่คือยุทธวิธีเลือกคู่ชกที่ดูเหมือนจะไม่มีทางสู้ เพื่อสร้างความภาคภูมิใจปลอมในประเทศ และแสดงให้เห็นว่าตนเองคือมหาอำนาจในเขตอินโดจีนแบบเนียนๆ โดยใช้ความสงบของลาวเป็นช่องโหว่ในการรุกราน มาเจาะลึกอาวุธลับที่กัมพูชาใช้ป่วนกันครับ นั่นคือยุทธวิธีถนนยุทธศาสตร์และหมู่บ้านอาสาสมัคร จากภาพถ่ายดาวเทียมที่ซูมเข้าไปชัดๆ เราจะพบว่าถนนที่กัมพูชาตัดนั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อการค้าขายหรือการท่องเที่ยวเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ทางการทหารที่เชื่อมต่อฐานทัพหลักของกัมพูชาเข้าหากัน และที่แสบที่สุดคือ มันถูกออกแบบให้พุ่งล้ำเข้าไปในดินแดนที่ยังเป็นข้อพิพาท การมีถนนที่มั่นคง หมายถึงการลำเลียงรถถัง ปืนใหญ่ และเสบียงเข้าถึงแนวหน้าได้เร็วขึ้นในอนาคต นอกจากถนนแล้ว กัมพูชายังใช้แผนโล่มนุษย์ที่แยบยลโดยการสนับสนุนให้พลเรือนและครอบครัวทหารที่เกษียณเข้าไปสร้างหมู่บ้าน จัดตั้งชุมชน และขุดบ่อน้ำประชิดแนวชายแดน แผนนี้ร้ายกาจมากครับ เพราะเมื่อมีคนไปอยู่ มีโรงเรียน มีวัด กัมพูชาจะใช้พื้นที่เหล่านี้ อ้างสิทธิ์เหนือน่านดินน่านน้ำทันที หากลาวจะส่งทหารไปขับไล่ กัมพูชาก็จะใช้สื่อโฆษณาชวนเชื่อบอกชาวโลกว่า ลาวกำลังละเมิดสิทธิมนุษยชนรังแกประชาชนผู้บริสุทธิ์ กัมพูชาใช้คนธรรมดาเป็นเบี้ยป่วนพื้นที่ เพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความจริงบนพื้นดิน จนลาวต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบทุกครั้งที่นั่งโต๊ะเจรจาปักเขตแดน แต่ดูเหมือนว่าประวัติศาสตร์อาจจะไม่ซ้ำรอยเดิมอีกต่อไปแล้วครับ เพราะกัมพูชาอาจจะประเมินความแค้นและความอดทนของกองทัพประชาชนลาวต่ำเกินไป ล่าสุดสถานการณ์ชายแดนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มีรายงานจากสายข่าวความมั่นคงว่า กองทัพลาวได้รับคำสั่งเด็ดขาดให้เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนขั้นสูงสุด มีการเคลื่อนย้ายหน่วยรบพิเศษและกองพันทหารราบเข้าประจำการในจุดเสี่ยงแบบประชันหน้า พร้อมคำสั่งที่ชัดเจนว่า ห้ามให้มีการลุกล้ำแม้แต่นิ้วเดียว วลีที่หลุดออกมาจากแนวราบว่า เตรียมฝังให้จมดิน สะท้อนถึงความโกรธแค้นของฝ่ายลาวที่ถูกเพื่อนบ้านป่วนและหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า การขยับกำลังของลาวครั้งนี้มาพร้อมกับยุทโธปกรณ์ใหม่ที่ลาวแอบซุ่มเตรียมไว้ ทั้งโดรนตรวจการและระบบอาวุธต่อต้านรถถัง นี่คือการส่งสัญญาณเตือนที่ดังที่สุดไปยังพนมเปญว่า ความใจดีมีขีดจำกัด หากกัมพูชายังไม่หยุดตัดถนน และไม่ถอนฐานทหารออกจากพื้นที่ทับซ้อน ลาวก็พร้อมจะใช้มาตรการทางการทหารที่รุนแรงเพื่อปกป้องอธิปไตยของตนเอง การเผชิญหน้าครั้งนี้จึงน่าจับตามองอย่างยิ่งว่า จะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่นำไปสู่สงครามชายแดนขนาดไหลหรือไม่ เพราะคนลาวในวันนี้ประกาศชัดแล้วว่า พวกเขาจะไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างในเกมป่วนชายแดนของกัมพูชาอีกต่อไปแล้ว แล้วคุณล่ะครับ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดของทั้งคู่ คุณคิดว่าลาวควรจะจัดการกับเพื่อนบ้านจอมป่วนคนนี้ด้วยไม้ไหนถึงจะจบปัญหาได้ถาวร และประเทศไทยเราในฐานะพี่ใหญ่ในภูมิภาค ควรจะมีการเตรียมรับมือหรือแสดงจุดยืนอย่างไรกับสถานการณ์พรมแดนที่เปราะบาง และพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อแบบนี้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแบบสุภาพและสร้างสรรค์กันเข้ามาได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นร้อนแรง และสถานการณ์ความมั่นคงรอบบ้านเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ